ถึงบ้านหรือยังใบหมอน ฮะ ยังอยู่เพลินวาน จะแวะเอาเล็ตต่อแล้วก็สวนน้ำซันโตรินีด้วยเหรอ โอ้โห นี่ถ้าจะเที่ยวเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ไปอุทยานราชภัฏด้วยล่ะ ฮะ เดี๋ยวก็จะไป โอ้โห งั้นถ้าถึงบ้านเมื่อไหร่เนี่ยรีบโทรบอกเราเลยนะใบหม่อน เราจะได้เอาเจ้าหลงไปให้รีบๆเลยนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปหาอะไรมาให้กินนะโอเคไหมตรงนี้ก่อนนะ หรืออยากกัดอีกนะหยุดอยากกัด
ฮัลโหลแม่ นี่แม่ บ้านลูกค้าที่แม่เอาขนมไปส่งเนี่ยเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวผมแม่ รู้ไหมตอนนี้นะมีคนตายเพราะโรคพิษสุนัขบ้าอีกแล้ว พ่อเองก็ติดเชื้อเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่เชื้อพิษสุนัขบ้านะแม่ เป็นเชื้อรักเธอเป็นบ้า จีบกันทางโทรศัพท์ก็ไม่ได้หรอครับ
ก็ให้มันเบาๆหน่อยจะดูทีวี เอ้า แป้งหอมมาพอดีเลยลูกมานี่มานี่เร็วๆนี่
ได้ค่ะ
ยายดูข่าวในทีวีนะน่ากลัวมากเลยลูกดีแล้วนะที่แป้งหอมไม่เอาหมาตัวนั้นมาเลี้ยงน่ะไม่รู้มันมีเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า
ไม่น่าจะมีนะคะมันยังเด็กอยู่เลย
อ่ะนี่ไง ก็คิดอย่างนี้ไงเข้าใจผิดกันแบบนี้ถึงได้ไม่ทันระวังตัวกันน่ะ รู้ไหมลูกลูกหมาอายุแค่1 เดือนเนี่ยนะถ้ามันมากัดเราแล้วมันมีเชื้ออยู่ เราก็ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าได้แล้วรู้ไหม
นี่แป้งหอมถ้าไม่อยากให้หมามันกัดนะเราก็กัดหมามันก่อนลูก
ไร้การศึกษาจริงๆคนบ้าอะไรกัดกับหมา
โอ้หญิงป้าครับมันเป็นอารมณ์ขันนะครับแม่
ขันเขินอะไร ชอบสอนลูกผิด โอ้ย
แป้งหอมขอตัวก่อนนะคะ <laughs>
อ่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวค่ะ
อะไร
ลุงแมนแต่งตัวแบบนี้ทำไมคะเนี่ย
อ๋อนี่ลุงแต่งกันน้ำลายหมา
กันน้ำลายหมาทำไมอะ
เอ้านี่แสดงว่ายังไม่ได้เปิด Facebook ดูใช่ไหมเนี่ย นี่เลยนี่ เจ้าของไอ้หลงนะเขาเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ที่แป้งหอมประกาศตามหาเจ้าของมันน่ะนี่แล้วเขาก็บอกว่าไอ้หลงติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเขากำลังจะพาไปหาหมอแต่มันหลุดออกมาก่อน นี่ เห็นไหม แป้งหอมเป็นไร
เปล่าค่ะ
เปล่าแล้วเกาอะไรดูดิเกาอย่างกับหมาเลยอะ
นี่แกติดเชื้อพิษสุนัขบ้าจริงๆเหรอหลง แล้วเราจะติดไปด้วยไหมเนี่ย อาการของผู้ที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าระยะแรกจะปวดเมื่อยตัว ก็เมื่อยอยู่นะ มีไข้ต่ำๆ ก็อุ่นๆนะ เบื่ออาหาร เมื่อเช้ากินอะไรไม่ค่อยลง นี่เราติดเชื้อพิษสุนัขบ้าจริงๆเหรอเนี่ย แล้วมันจะเป็นไงต่ออะ โอ๊ยโอ๊ยพ่อ ปล่อยแป้งหอมเถอะพ่อ
ไหวไหมลูก
แล้วพ่อ แม่ช่วยแป้งหอมด้วย
ไป
คุณยาย
อุปกรณ์เอา
เฮ้ยครับเอาจริงเอาไว้เจน
โอ๊ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไรโอ๊ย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 
โอ้
โอ๊ย
เฮ้ยไอ้เจนนี่แกไม่ได้เลยถอยมา มันต้องเจอกับฉัน ลุงขอโทษนะแป้งหอมมันต้องเจอกับน้ำมนต์ ต้องเสกคาถากำกับด้วย สิวะไผ่พระเทวทาวะ สิวะไผ่พระเทวทาวะเทวะสิวะไผ่พระเทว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 ทาวะ ชื่นคอ
กินทำไมเนี่ย
กินก่อนว่ามันเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า ของแท้เตรียมตัวได้เลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นไงเป็นบ้าใช่ไหม
โอ๊ยสกปรก
ไม่ได้ผลเว้ย
โอ๊ยปล่อยปล่อย
ปล่อยไม่ได้ลูก
หอม
พ่อต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าแป้งหอมเนี่ยติดเชื้อพิษสุนัขบ้ามาหรือเปล่า
ใช่พิสูจน์อะไรอะเนี่ยแป้งหอมเป็นแป้งหอมคนเดิมไม่ได้เเป็นอะไรเลยเนี่ย สูตรอะไร
พิสูจน์ไงเนี่ย
นี่ อะไรแจ็คเอางี้ป่ะแกไม่ต้องสงสัยนะพอเดี๋ยวพระจันทร์เต็มดวงแกก็รู้เอง
นั่นไงพระจันทร์เต็มดวงแล้ว
เฮ้ย
นั่นไง อาจารย์ออกมาให้
น้องติดเชื้อพิษสุนัขบ้าจริงๆด้วยอ่ะ
มีหางด้วย
ไปหอมเดี๋ยวให้ทุกคนใจเย็นไม่ต้องตกใจมากหรอกนี่มันเพิ่งเป็นระยะเริ่มต้น
เริ่มต้นบ้าอะไรมีครบเลยเนี่ย
ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นนะเฮ้ยเอาไม่อยู่แล้ว
ไม่นะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจนเฮ้ย เดี๋ยวไอ้เจนแกเป็นไรวะเว้ยหมา
แป้งหอม ไหนบอกว่าเอาหมาตัวนี้ให้ใบหม่อนเลี้ยงแล้วไงลูก
นี่พ่ออย่าบอกนะคะว่าพ่อโดนเจ้าหลงกัดน่ะ
ก็ใช่น่ะสิ
เฮ้ยนี่ไอ้เจนฉันว่าแกรีบไปหาหมอดีกว่าเพราะว่าไอ้หลงเนี่ยมันติดเชื้อพิษสุนัขบ้า
เฮ้ย โอ้ยไม่ตลกด้วยแม่ง
นี่ฉันไม่ได้ตลกนะเว้ยนี่ไม่เชื่อแกดูนี่นี่แกดูนี่เดี๋ยวแกดูเอ้ยเดี๋ยวอย่าเข้ามาใกล้ดีกว่า นี่แกดูนี่เจ้าของอ่ะเขาคอมเมนต์ว่าไอ้หลงเนี่ยมันติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเพราะฉะนั้นแกรีบไปหาหมอเลย
ไม่ต้องไปหรอก
แต่ว่าพ่อโดนหมาบ้ากัดนะคะคุณยาย
พ่อไม่ได้โดนหมากัดแล้วเจ้าหมาตัวนี้มันก็ไม่ได้เป็นบ้าด้วยลูก
ใช่แล้วไอ้แมน คนที่แกล้งบอกว่าเป็นเจ้าของหมาตัวนี้นะเขาเป็นเพื่อนคุณแป้งเอง
เดี๋ยวครับนี่เรื่องเป็นยังไงเนี่ยผมงงไปหมดแล้วนะครับเนี่ยพรเทพงงจริงๆเลยนะครับเนี่ย
แม่หรือเตะให้หายงงเลยนี่จะบอกให้ฉันกับคุณแป้งรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าแป้งหอมเนี่ยแอบเอาหมามาเลี้ยงในบ้าน
ใช่แล้วฉันกับเดชเจเนี่ยนะก็พาเจ้าหมาตัวนี้ไปตรวจแล้วว่าไม่ได้มีเชื้อพิษสุนัขบ้า
แต่ทำไมแม่ไม่รีบบอกแป้งหอมล่ะคะ
ก็เพราะว่าแม่อยากจะสอนแป้งหอมไงลูกว่าการนำสัตว์ที่ไม่รู้ที่มาที่ไปมาเลี้ยงในบ้านเนี่ยมันอันตรายขนาดไหน แป้งหอมคิดดูนะว่าถ้าหมาตัวนี้มันมีเชื้อพิษสุนัขบ้าจริงๆแล้วมันมากัดคนในบ้านอะ ถึงตายเลยนะแป้งหอม
แป้งหอมขอโทษนะคะ แต่นี่โชคดีนะคะเนี่ยที่เจ้าหลงอ่ะไม่ได้เป็นบ้า
ฮะนี่อย่าบอกนะว่าแป้งหอมโดนมันกัดไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยฉีดยา นี่ถึงมันจะไม่ได้เป็นบ้านะก็ต้องฉีดกันบาดทะยัก
ใช่ใช่
ใช่งั้นผมขอไปด้วยก่อนนะครับ
เดี๋ยวแกต้องกัดด้วยเหรอ
เปล่าฉันจะไปจีบพยาบาล
ว้าว บ้ากามไอ้ลูกหมาโอ้ บ้าว่าเลยนี่
อะไรอ่ะ
ไปเร็วลุกไปเร็ว
ทำไมไม่บอกแม่
ไปแล้ว
หมาบ้าจริงๆ
โอ้ยเจนไอ้เจนมาด่าจี้ปมอีกแล้วยังมาใช้กูเฝ้าบ้านด้วย เป็นเพราะแกนะไอ้หลง นี่มามองเวลาด่ามองด้วยนี่ไอ้หลงนี่ฉันจะบอกให้นะคนอย่างแกนี่แหมเรียกคนไม่ได้ต้องเป็นหมานี่หมาอย่างแกไอ้หลง นี่แล้วผู้หญิงไหนจะมาชอบกูเนี่ยฮะหมายังไม่มองกูเลยเนี่ยฮะ ดูแน่แลบลิ้นใส่